ครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ โอ้พอดีวันนี้นะครับ มีผู้ใจบุญนะครับ เอาผ้าส่งปัจจัยมา ผ้านวมให้ยายสองชุดนะครับ คุณยายกับคุณตาครับ เอ้ายายทำอะไรยาย
คอกวัว
ตีคอกวัว
จ้า
คอกวัวคอกควายเนี่ย
จ้า
โอ้มีสายบุญสวัสดีครับยายเขาเอาผ้าห่มมาให้ยาย
จ้าสวัสดี ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ยังไม่เป็นไรยาย อาบน้ำก็ห่มผ้า เดี๋ยว ได้ให้ยาย ไปรับผ้าห่มตรงไหนตรงนู้นก็ได้ยายไปที่บ้านก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปมอบผ้านวม ให้ยายสองผืนแล้วก็ ปัจจัยอีก1,000 บาทนะครับ คุณพี่จันเพนนะครับ คุณพี่จันเพนมาสี มาสิงห์นะครับ มาสิงห์แล้วก็ คุณพี่ชัยยุทธนะครับด้วยนะครับเนาะ นะครับนี่มอบผ้าห่มให้ยายนะครับวันนั้นเห็นยายขึ้นตรงนี้แหละเลย รีบมาด่วนเลย ซื้อมาให้ยายนะครับ วันนี้ <coughs> ไหนคุณตา
ตาลุกไม่ได้
ตาลุกไม่ได้เลย
ได้ได้
ยายตรงนี้แหละอ่ะ ยายเข้ามา
นี่ยายชอบนี่
ให้ตาสีเขียว
จ้า
อ่ะเดี๋ยวมองพยายก่อน นี่เด้อยายเด้อคุณ ผ้าห่มแล้วก็ ปัจจัย1,000 บาท เขาให้ยายนะ
มาก
คุณพี่อะไรเดี๋ยวขอดูชื่อเลยนะ ชื่อจำไม่ค่อยได้เดี๋ยว ขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง เออเนาะ สมองเนี่ยไม่จำอะไรเลยนะทุกวันนี้ นสจันเพนยาย
จ้ะโอ้ซาจันเพ็ญ
จันเพ็ญ นสจันเพนแล้วก็ชัย
จ้ะ
ชัยยุทธด้วยนะ
จ้ะ
คุณพี่ชัยยุทธ
ชัยยุทธด้วย
ครับยายให้พรเขาหน่อย
ได้ความใครยายมี ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภ <laughs> ได้เป็น กันแน่แหมให้เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> ทุกคน
สาธุสาธุคุณพี่จันเพนคุณพี่
จ้ะ
ชัน
นะสุขะพละ
ชัยยุทธ คุณพี่ชัยยุทธ
จ้ะ
มาสิงห์นามสกุลมาสิงห์
เออ
นะครับ พร้อมครอบครัว
จ้ะ
สองผืนอันนี้ให้ ตาแล้วตายายนะอันนี้มอบให้ยายตาลุกไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่ง
ตาเดินมาได้บ่ได้ก็ล้ม
ครับ
ได้เดินมาได้ไหม
ตาเดินมาได้ไหม
เอา เดินแล้วก็ล้ม เวลาเขาเดิน ถ้าไม่อันนี้จูง เอานั่ง
ตาครับ ผ้าห่มก่อน
เอานั่งลง
เอาผ้านวมตาอ่ะ
เออ นั่งก่อน นั่ง
นั่งก่อนตาอ่ะ
นั่งให้ดีๆ
ตา นี่ไม่ต้องแล้วตา ให้พร
เอา
FC ที่ให้ผ้าห่ม
ลูกหลาน เออ
พรลูกหลานที่ให้ผ้านวมมา
ก็ยังมี
ไอ้อย่างนี้
เออ ให้ร่ำให้รวย
รวย
ถูกหวย ถูกก็เศรษฐี อันเป็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เขามี ให้เขามี <laughs> บุญมีกุศลเอามาให้ ให้เขามีแต่บุญ เดินทางก็ให้ปลอดภัยตลอดชีวิต
นี่ฮะ
ร่ำให้รวย
ตา
ก็ให้คุณปลอดภัยตลอด
วันนั้นเห็นคุณตานอนตากแดดเลยนะวันนั้นนะ โอ้ หน้าตาสดชื่นดีขึ้นนะตาเนี่ย เปิดดูไม่ใหญ่ ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่นะเนี่ย
ต้องเปิดดู
ใหญ่
ใหญ่เลย
ยายอย่าไปเอาใส่ตู้นะ ยายต้องใช้นะเนี่ย อย่านะ
จ้ะ
ผมไม่ค่อยเชื่อใจ กลัวยายจะส่งไม่ใช้นะ ยายเปิดดูเลย เอา
จ้ะ
เปิดดูนิดนึงยาย
เดี๋ยวเปิดดูก็เปิด เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว ใช้ ผมกลัวยายไปเก็บไว้ในตู้แล้วมันจะ
เอาไว้ให้
ของใหม่เลย กลัวยายจะปิดไว้ในตู้ เพราะของใหม่ๆนี่ชอบเก็บ
น้องก็เขาถูกลอตเตอรี่แน่
ไหน
เลขท้ายสามตัวเนาะ เขาก็เอามาให้หนึ่งผืน
โอ้
น้องที่บ้านสะเดา
โอ้ โอ้ นี่ จ้ะ ไม่เป็นไร อันนั้นเก็บไว้ แต่อันนี้ต้องใช้ FC เขาอยากให้
เขาก็ถูก
โอ้ หนาเด้อยายนี่ โอ้
ใหญ่ พอดี หนา ยาย
ว่าไม่พอดีแล้วยาย พอดี โอ้ หนา นอนสองคน เออ หนา สวย สวยมากเลย เออ ยาย เอา ยายลุกเลย ถือกับตาสองคนดูสิ เอา เนี่ย อันนี้ไม่ คือนี่แหละถึงจะอุ่นได้ ยาย อันใหญ่นั่นไง เอาอันใหญ่มา ปูนอนก็ได้ ห่มก็ได้ยาย เออ นะ ใหญ่นะยาย อันนี้คือบังคับให้ยายเปิด เพราะว่ากลัวยายไปย้ายใส่ตู้โชว์ไว้ <laughs> ไม่
ไม่ อันนี้ดอก ยายก็นอนอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้ก็
ไหน
อันนี้
อันนี้ที่นอนยายบอก
จ้ะ
อุ้ย ทำไมมือตื้อๆ เนี่ย โอ้ หลวงปู่สวงอยู่หน้าห้องตัวนี้
นี่ยายนอนอยู่ตรงนี้
ไหนไฟยายไม่มีบอก
ไฟนะนู่น ไฟอยู่ข้างนอก
โอ้ ไฟอยู่ข้างนอก ต้องเปิดข้างนอก โอ้ เนาะ เวลายายออกห้องน้ำต้องมาเปิดไฟข้างนอก โอ้ ช่างหน่อยเนาะ ติดตั้งให้ยาย โอ้ยเนาะ ต้องเสียบบ่นี่
ต้องเสียบ
ไหน
ไม่ติด ไปทาง
โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็นี่ ทางนี้ทำไมไม่สว่าง
อ่ะ หลวงปู่ไม่ให้สว่าง ไม่ให้ดูบ่เนี่ย อ่ะ
ยายก็มา
โอเค ตาก็เปิดเลยของตาเนี่ย
อันเก่าก็ยังไม่ได้ปั้นให้เขา
อ่ะโอเคลายายแล้วงั้นยายจะได้
จ้า
ยายอาบน้ำยังเนี่ย
จ้ายัง
โอ้ยเนาะ
เพิ่งเอาไป
เดี๋ยวเนี่ย
ยังไม่ได้ฟันเอาฟันแล้วก็
ยังไม่ฟันเลยบอกโอ้ย
ลงลืมเนาะ
ยายเริ่มหนาวเลยเนี่ยฮะ
จ้า
หนาวเลยสิ
เริ่มหนาวแล้วจ้า
ครับโอ้วันนี้รีบเอามาหายายเพราะว่า มันพรุ่งนี้ก็อาจจะไปที่อื่นนะยายก็เลยว่า
จ้า
อาจจะไม่ได้เข้ามาทางบัวเชษอีกก็เลย
จ้า
ต้องเอามาให้ยายตอนเย็นเพราะว่าตอนนี้มันกำลังหนาว
จ้า
รู้ว่าหนาวต้องรีบมา เดี๋ยวมาเอามาให้หน้าร้อนเดี๋ยวยายบอกเอามาทำไมหน้าร้อน
เดี๋ยวก็ฝากตู้ไว้ ฝากไว้ในตู้ไอ้มีคาร้อนนะนี่มันหนาวก็ห่ม
อ๋อ อ๋อ มันหนาวต้องเอาห่มก่อน แต่หนาวมากเนาะยายเนาะลมแรงมาก
หนาว
แล้ว
นี่ไม่ค่อยล่มหรอก
ก็สังสียายหายเลยเสียงดังปังปัง
หายแล้วแต่ก่อนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หายแล้วบ่ ตอนนี้หายแล้ว
จ้า หายแล้ว
เสียงดังปังปัง
คือเอาไม้ขึ้นไปอันนี้ไว้หาย
ตา
ก็ลมก็ไม่ได้ลม ในเอาไม้ขึ้นไปไว้แล้วไม่ลมเลย แต่ก่อนกลุ่มเอ้ยทั้งคืน
ทั้งคืนเลยนะยายเนาะ
จ้า ทีนี้ก็ ตื่นขึ้นมาก็ เตรียมไม้เตรียมอะไรเอาขึ้นไปข้างบน
สงสัยหลวงปู่ท่านอยากให้ยายได้นะก็เลย FC เห็นปั๊บแล้วเขาก็
จ้า
โทรมาให้ทิศพันธ์เนาะ
จ้า
นส จันเพ็ญนะครับคุณพี่จันเพ็ญแล้วก็
จ้า อ๋อ ให้เขามีบุญ
เนาะ
มีบุญเด้อให้มีโชคมีแต่ลาภให้เขาอายุมั่นฟันยืน
แล้วเขาทำไอ้รูปมาหลวงปู่สวงสององค์ด้วยถวาย ตามวัดตาม
อ๋อ
ตำหนักกระท่อมหลวงปู่สวงเนาะ
จ้า
เนาะยายได้บุญเยอะ ครับนี่ก็ยายสุพรรณเนาะ
ให้เขาให้มีบุญจ้า
เลขของยายจอมปลวกก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะยายนะที่เห็นนะที่เห็นยายเห็นเลขอะไรนะวันนั้นนะ
จ้า ฮะ
ที่ยายเห็นเลขอะไรนะ อันนี้ไม่ได้ลงแต่ว่าให้วัน
อ๋อ 43 แล้วก็อันนี้มันเหมือน35เลย
เห็น 43 กับ35เนาะยายเนาะ
อะไร จ้านี่35ไม่ได้ให้เลย นี่มันดูไปดูมามัน435เลย33นี่แหละ
มี33กับ435อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวค่อยใกล้เลขออกเดี๋ยวจะมาหายายอีกครั้งหนึ่ง
จ้า
เพราะว่า
อันนี้มันมืดแล้ว
มันค่ำแล้วตอนนี้เวลา
จ้า
18 นาฬิกาเลยมาหายายวันนี้
จ้า แปดแล้ว
นะครับมาจากงานบวงสรวงรีบ
จ้า
<laughs> เนาะยาย นะครับ เอา คุณยายสุพรรณนะครับ ชื่อนี้ชื่อหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงก็อันนี้ให้จ้ะ
ตั้งชื่อให้
จ้ะ ตั้งชื่อให้
ยายไม่ใช่เป็นคนจังหวัดสุพรรณไม่ใช่
จ้ะ
ใช่คนสุพรรณ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนสุพรรณ แต่ก่อนไปทำงานนะ มีแต่คนสุพรรณนะ ทำงานด้วยนะ
ก็เลยพูด ยายก็เลยพูดติด
จ้ะ เลยพูด เลยกลางๆ อยู่สอง เอ้ย ถึง 5-6 ปีเนาะ ทำงานด้วยกัน
ยายไปทำอะไร
ทำก่อสร้าง
ผสม
ตึกสามชั้น สี่ชั้นมั่ง สามชั้นมั่ง
ยายก็ขึ้นไป
จ้ะ ขึ้นไปมันลวดข้างบนเลย คนไหนอ้วนๆ เขาไม่ขึ้น เขากลัวตก
ให้ยายขึ้นไป
จ้ะ
ตอนนั้นยายเป็นสาวบ่
ไม่ใช่
อายุมากแล้ว
อายุ 38 39 เลย
อ๋อ กำลัง
จ้ะ
ยังวัยรุ่นอยู่
จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยไปนะ
เนี่ย ก็ถือว่ายายสุดยอดเนาะ
จ้ะ ตอนนี้แต่งงานลูกชาย ไม่มีเงินเนาะ ไปขอยืมคนอื่นเขา ไปที่ไหนเขาก็ให้เอา ก็มัน 35,000 บ่ 4,000 ทองหนัก 1 บาท
พอไปเอาเพื่อแต่งงานลูก
จ้ะ แต่งงานลูกก็หมดหนี้หมดธนาคารอะไรหมด <laughs> ก็มันเหลือเงินมา 160,000 ก็เลยมาทำบ้านนี่
เลยมาทำบ้านได้บ้านอยู่
จ้ะ ทำบ้านให้ลูกอยู่ทุกวัน
ครับ แล้วก็
ยายก็เลยมาอยู่นี่ ถูกเลขถูกอะไรก็เลยมาทำอยู่
ถูกเลข สองตายาย หลวงปู่สวงให้บ่ยาย จ้ะ ถ้าถูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะหลวงปู่ให้เนาะ
<laughs> ฝันมั่งอะไรมั่งก็แก
มาบอกว่า
เจ้าของก็ถูก
อ๋อ
ก็เวลาฝันก็แกเอาเนาะ
แกเอาเลขหลวงปู่
จ้ะ หลวงปู่เลย
ทั้งเลขเกณฑ์นะครับ จ้ะ เลขเกณฑ์
เลขเกณฑ์ด้วย เลขเกณฑ์ก็ แต่ก่อนมันเข้าเลย
แต่หลังๆ ไม่ค่อยเข้า
จ้ะ นี่ทำไมไม่เข้าทีนี้นะ
แต่ก่อนเข้าตลอดเลย
จ้ะ เข้าตลอด เอาสามตัวก็ถูกสามตัว ถูกบ่อยสามตัวนะ
แต่หลังๆ
แต่นี่ฮะ ไง นี่ก็เขียนไว้แล้วนะนี่
แต่เลขล็อกหรือเปล่ายาย
ไม่รู้
ก็เลยไม่เข้า <laughs> เอาไม่เป็นไรยาย เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาจ้ะ เพราะว่าค่ำแล้ววันนี้ยายนะ โอเค ยายนั้นก็ก่อนที่จะไปก็
ขอบคุณมาก
สาธุ สาธุยายเนาะ
จ้ะ
จ้า จ้า สาธุจ้า